วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์คณะสงฆ์จีนนิกายรังสรรค์ เดิมเป็นโรงเจขนาดเล็กบนพื้นที่ประมาณสองไร่ ต่อมาคณะสงฆ์จีนนิกายแห่งประเทศไทย โดยวัดมังกรกมลาวาส เล่งเนยยี่ ได้มอบหมายให้พระเดชพระคุณ พระคณาจารย์จีนธรรมปัญญาจริยาภรณ์ ท่านเจ้าคุณเย็นเชียว เป็นประธานดำเนินการสร้างฝ่ายสงฆ์ และพระมหาคณาจารย์จีนทำสมาธิวัด เป็นประธานที่ปรึกษาการจัดสร้างฝ่ายสงฆ์ โดยมีนายแก้วขวัญวัชโรไทย เลขาธิการพระราชวัง เป็นผู้ดำเนินการขอพระบรมราชานุญาตจัดสร้างวัด จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทั้งนี้ทรงมีพระบรมราชานุญาต ซึ่งในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามว่า วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์คณะสงฆ์จีนนิกายรังสรรค์ โดยเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกา วันเสาร์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จทรงเป็นองค์ประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ วัดบรมราชากาญจนาภิเษกนุสรณ์ เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร เสด็จแทนพระองค์ ทรงเป็นองค์ประธานในพิธีสมโภช วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ คณะสงฆ์จีนนิกายรังสรรค์อย่างเป็นทางการ โอกาสนี้ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายา โดยเสด็จในการนี้ด้วย อันหนึ่งทางวัดได้จัดให้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์และงานสมโภชวัด ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นเวลา เจ็ด วัน เจ็ด คืนด้วย ปัจจุบัน วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์ คณะสงฆ์จีนนิกายรังสรรค์ ได้จัดสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว โดยใช้ระยะเวลาดำเนินการกว่า สิบสอง ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในบริเวณวัดประกอบด้วยวิหารต่างๆ ที่มีรูปแบบสถาปัตยกรรมในยุคหมิงชิง มีลักษณะสวยงามเป็นสง่าและปราณีตอย่างยิ่ง ตามแนวปรัชญาและคติธรรมทางพระพุทธศาสนาจีนนิกายฝ่ายมหายาน อันประกอบด้วยการจัดวางวิหารถือตามแบบวัดหลวง พระอารามแบ่งเป็นสัดส่วน มีวิหารจตุโลกบาลเป็นวิหารแรก พระอุโบสถอยู่ตรงกลาง ด้านหลังพระอุโบสถมีวิหารหมื่นพุทธ วิหารอวโลกิเตศวร วิหารบูรพาจารย์ และวิหารด้านซ้ายขวาประกอบกัน ลักษณะตัวอาคารมีทั้งหมดสี่ชั้น คือชั้นหนึ่ง หอฉันและกุฏิ ชั้นที่สอง หอกลอง หอระฆัง หอธรรมและวิหารบุรพาจารย์ ชั้นที่สาม พระอุโบสถ วิหารอวโลกิเตศวร มหาโพธิสัตว์กวนอิม และโรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษา ชั้นที่สี่ วิหารหมื่นพุทธ